เมื่อสองเดือนที่แล้วไปเตะบอลเพื่อนล้อมากเลยเฮ้ยทำไมผมมึงบางวะซีดานมาเตะบอลเว้ยเฮ้ยโดนล้อ เยอะมาก ตอนแรกที่ผมร่วงนะครับก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรจนวันหนึ่งมันเริ่มร่วงเยอะขึ้นเอามือไปหยิบที่ หนังศรีษะครับมันหลายเส้นมากเลยก็เลยเฮ้ยแม่งทำไม เฮ้ยทำไมร่วงเยอะจัง จนพี่ที่ทำงานเริ่มแซวทุกวันเลยครับก็เวลาไปไหนก็ไม่ค่อยมั่นใจอะครับเพราะว่าผมมันบาง ต้องใส่หมวกต้องใส่อะไรไว้บางทีนะครับไม่รู้จะแก้ยังไงดีครับก็เลยลองหา search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตจนมาเจอโฆษณา Revive ก็เลยลองมาใช้ดูตอนนี้ใช้มาสักสามเดือนละ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับจากเดิมที่แถวตรงข้างหน้านะครับมัน บางมากตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นละเพื่อนถามว่าเอ้ยไปใช้อะไรมาเพราะมีเพื่อนบางคนก็เริ่มร่วงแล้วเราก็แนะนำว่าเฮ้ยนี่ใช้ Revive มานะลองไปใช้ดูช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ขึ้นแต่สักเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้พอไปเตะบอลบอกเฮ้ยพี่ผมขึ้นมาเยอะเลยว่ะคราวนี้กล้าโหม่งบอลสบายแล้วดิ